สวัสดีครับ วันนี้เราเอ่อจะมาคุยกันเรื่องผลไม้ใกล้ตัวมากๆเลยนะ คือกล้วยนี่แหละครับ แต่จะเจาะจงไปที่สองแบบฮิตๆกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าครับผม เพราะดูข้อมูลมาแล้วเอ่อมันมีความต่าง มีประโยชน์เฉพาะตัวที่แบบน่าสนใจมากเลยครับ จะได้รู้กันไปเลยว่า เอ๊ะ เราควรกินแบบไหนดีให้มันเหมาะกับเราจริง
ใช่เลยค่ะ กล้วยนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ของที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่พอเรามาเจาะลึกข้อมูลกันจริง ๆ โอ้โห มีอะไรน่าทึ่งกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ สองชนิดนี้มีดีคนละอย่างกันเลย น่าสนใจมาก
ๆ งั้นเราเริ่มที่เอ่อกล้วยหอมก่อนไหมครับ คาเวนยิชที่เขารู้จักกัน
ๆ ได้ค่ะ กล้วยหอมนี่แน่นอนเรื่องกลิ่น เรื่องรสชาติเนอะหอมหวาน เนื้อนุ่ม
ใช่ครับ คนชอบเยอะมาก ทั้งไทยทั้งเทศเลย ข้อมูลที่เราดูมานะครับ ชี้เลยว่าโพแทสเซียมเขาเด่นมาก เป็นแหล่งชั้นเยี่ยมเลย
สำคัญมากค่ะโพแทสเซียมเนี่ย
มีงานวิจัยด้วยนะ จาก Harvard อะครับ
ค่ะค่ะจาก Harvard School of Public Health เขาบอกว่าช่วยเรื่องลดความเสี่ยงโรคหัวใจ
อ๋อ หลอดเลือดหัวใจอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องควบคุมความดันโลหิตด้วยนะคะ อันนี้สำคัญ แต่ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่คือ ในข้อมูลบอกว่ากล้วยหอมมีสารอื่นด้วยนะ อย่างโดพามีน แล้วก็ทริปโตแฟนนะคะ
โดพามีน ทริปโตแฟน มันช่วยเรื่องอะไรเหรอครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ค่ะ คือช่วยปรับสมดุลอารมณ์ ลดเครียดได้ ข้อมูลบอกว่ากินแล้วอาจจะ happy ขึ้นได้จริงว่างั้นเถอะค่ะ
โหจริงด้วย มิน่าเลยครับบางทีเครียดเครียดกินกล้วยหอมแล้ว เออ รู้สึกดีขึ้น มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นี่เอง แสดงว่ากล้วยหอมนี่เหมาะเลยกับเอ่อคนออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ ต้องการพลังงานฟื้นตัวเร็ว
หรือคนที่เอ่อต้องการดูแลความดันโลหิต
ค่ะ ควบคุมความดัน
แล้วก็อาจจะคนที่รู้สึกเครียดเครียดหรือซึมซึมนิดหน่อยก็ช่วยได้ด้วยเนอะ
น่าจะช่วยได้ค่ะ เป็นเหมือนผลไม้สาย happy แบบนั้นเลย
โอเคครับ น่าสนใจมาก ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง พระเอกพื้นบ้านของเรา กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้านี่ก็ของดีไม่แพ้กันเลยนะคะ ผลไม้ไทย ๆ เรานี่แหละ
ข้อมูลนี่ไฮไลท์เรื่องอะไรครับสำหรับกล้วยน้ำว้า
หลักๆ เลยคือเรื่องไฟเบอร์ หรือใยอาหารค่ะ สูงกว่ากล้วยหอมนะ
อ๋อ ไฟเบอร์สูงก็ต้องดีกับเรื่องขับถ่ายแน่
ถูกต้องค่ะ ช่วยเรื่องขับถ่ายโดยตรงเลย แล้วก็น้ำตาลในกล้วยน้ำว้าเป็นน้ำตาลธรรมชาติ สาม ชนิดเลยนะคะ ร่างกายเอาไปใช้ง่าย ย่อยง่าย
ๆ ย่อยง่ายด้วย และเหมือนจะมีสารอะไรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อแทนนิน
ใช่ค่ะ แทนนิน ตัวนี้ข้อมูลบอกว่ามีฤทธิ์ฝาดสมานเบาๆ ช่วยเคลือบกระเพาะได้
เคลือบกระเพาะ
ค่ะ อาจจะช่วยลดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้ แล้วก็ยังมีงานวิจัยจากมหิดลด้วยนะคะ พบว่าในกล้วยน้ำว้าสุกงอมๆหน่อยเนี่ย มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
หืม สารพัดประโยชน์จริง
ยังไม่หมดนะคะ บางข้อมูลยังบอกว่ากล้วยน้ำว้าดิบหรือแบบหามๆนะคะ อาจจะช่วยเรื่องท้องเสียได้ด้วย เพราะมีสารที่ไปช่วยชะลอการบีบตัวของลำไส้
ๆ โห ครบเครื่องเลย กล้วยน้ำว้า แสดงว่าเหมาะมากกับคนที่อาจจะมีปัญหาท้องผูก
ใช่ค่ะ หรือต้องการดูแลระบบย่อยอาหารโดยรวม
เด็กเล็กผู้สูงอายุก็น่าจะดีเพราะย่อยง่าย
ถูกต้องค่ะ ย่อยง่ายจริง
งั้นคำถามที่ทุกคนต้องอยากรู้เลย แล้วตกลงอันไหนดีกว่ากันครับเนี่ย
<laughs> คำถามยอดฮิตเลยนะคะ คือถ้าดูจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันคงบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าใครดีกว่าใครแบบเด็ดขาด มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรามากกว่า ว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ คือต้องดูว่าเราต้องการอะไร
ใช่ค่ะ ถ้าเน้นโพแทสเซียมอยากคุมความดัน อยากได้ตัวช่วยเรื่องอารมณ์ดี กล้วยหอมก็อาจจะตรงจุดกว่า
ครับ
แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับไฟเบอร์ ระบบขับถ่าย หรือมีปัญหากระเพาะนิดหน่อย กล้วยน้ำว้าก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แล้วทีนี้ถ้าอยากกินให้ได้ประโยชน์เต็มที่ล่ะครับ ควรกินยังไงดี มีคำแนะนำไหมครับ
มีค่ะ ข้อมูลแนะนำไว้เหมือนกัน อย่างกล้วยหอมเนี่ย กินแล้วออกกำลังกายนี่ดีเลย ช่วยฟื้นฟูเร็ว
อือหือ
หรือกินตอนเช้ากับโยเกิร์ตกับถั่วอัลมอนด์ก็เป็นมื้อเช้าที่ดีค่ะ แต่ให้ระวังนิดนึง ลูกที่สุกงอมมากๆ จุดดำเยอะๆ อันนั้นน้ำตาลจะสูงขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ แล้วกล้วยน้ำว้านะครับ
ก็ยิ่งสุกงอม ยิ่งดีนะคะ หมายถึงสุกแต่ไม่เน่านะคะ สารต้านอนุมูลอิสระจะยิ่งเยอะขึ้นตามที่งานวิจัยบอกเลย
เข้าใจแล้วครับ มีข้อควรระวังอื่นๆอีกไหมครับ จากข้อมูล
มีค่ะ เป็นคำแนะนำทั่วไปคือ ไม่ควรกินกล้วยเยอะๆ ตอนเย็นหรือก่อนนอน
ทำไมล่ะครับ
เพราะมีน้ำตาลค่ะ ถึงจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่กินตอนเราไม่ค่อยได้ใช้พลังงาน มันก็สะสมเป็นไขมันได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน อันนี้ต้องระวังนิดนึง คือกินได้แต่ต้องจำกัดปริมาณ อาจจะแบบไม่เกินหนึ่งลูกต่อมื้อ เพื่อคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนมาก สรุปแล้วกล้วยนี่ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม หรือกล้วยน้ำว้า ก็คือสุดยอดผลไม้จริง ๆ เนาะคุณประโยชน์เยอะราคาไม่แพง
ใช่ค่ะ หาซื้อง่ายด้วย
การเลือกกินให้มันตรงกับความต้องการของเรานี่แหละ ก็เป็นการดูแลสุขภาพที่ง่าย ๆ เลย
ไม่ต้องไปหาอาหารเสริมแพงๆเลยค่ะ เริ่มจากของใกล้ตัวนี่แหละ
จริงครับ ก่อนจะจบมีอะไรน่าสนใจปิดท้ายไหมครับ
มีเกร็ดเล็กๆ ค่ะ จากข้อมูลที่เจอมาเหมือนกันอันนี้น่าสนใจดี เป็นเรื่องความเชื่อเก่าๆ ที่อาจจะมีวิทยาศาสตร์ผสมอยู่นิดหน่อย เกี่ยวกับการเอาเปลือกกล้วยหอมด้านในอะค่ะ มาถูฟัน
ถูฟันเพื่ออะไรครับ
เขาเชื่อว่ามันช่วยให้ฟันขาวขึ้นได้ค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอครับ มีงานวิจัยไหม
เอ่อในข้อมูลไม่ได้ยืนยันผลชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ก็มีคนพูดถึงกัน อาจจะมีสารบางอย่างในเปลือกแต่ยังไม่ชัดเจนค่ะ ก็เป็นเรื่องแบบชวนให้ไปหาข้อมูลต่อหรือใครจะลองดูก็ไม่เสียหายมั้งคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจครับ เป็นเรื่องให้ไปขบคิดกันต่อได้ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ